ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับพี่หมู boxskin อีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับอย่างที่ทุกคนได้เห็นตรงหน้าจอครับทุกคนนั่นก็คือปืนใหม่นั่นเองนะจ๊ะต้องบอกเลยนะครับผมสำหรับปืนนี้เนี่ยเป็นปืนที่เคยมีมาก่อนแล้วนะครับผมสำหรับในเกม Free Fire ของเรานะครับผมซึ่งปืนนี้เนี่ยหายไปนานมากๆนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นในยุคบุกเบิกนะครับจะรู้จักปืนนี้เป็นอย่างดีนั่นก็คือปืน victor หรือว่าอาจจะรู้จักในชื่อหนึ่งว่า Kiss-V นั่นเองนะครับผมซึ่งปืนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นปืนชาร์จระดับกลางนะครับผมที่ใครหลายๆคนเนี่ยอยากให้เอากลับมาในเกม Free Fire แน่นอนนะมาเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่านะครับผมสำหรับตัวปืนนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราถือปืนเดียวเนี่ยก็จะเป็นปืนปกติทั่วไปนะครับผมนะ ความเร็วในการยิงรวมถึง damage เนี่ยจะประมาณในช่วงของ MP5 นะครับผมแต่หลังจากที่เราเนี่ยเก็บมา2กระบอกนะครับพอเราเก็บมานะครับทุกคนครับสังเกตตรงหน้าจอนะครับตรงข้างๆปุ่มปืนนะครับผมมันจะมีปุ่มที่เป็นเหมือนรูปปืนไขว้นะครับมันจะเป็นเหมือนรูปปืนไขว้ให้เรานะครับให้เราเนี่ยถือปืนก่อนนะครับแล้วก็กดตัวปุ่มนั้นนะครับฟึบนี่มันก็จะจับมาเป็น2กระบอกนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะลั่นประมาณนี้ วู้ damage ประมาณ22นะครับ damage ไม่แรงมากนะไม่ว่าจะเป็นระยะกลางหรือระยะไกลเนี่ยยิ่งไกลมากอาจจะเบาหน่อยนะครับแต่ว่าส่วนมากจะอยู่ที่ประมาณระยะกลางๆนั่นเองนะครับ ถือว่าลั่นเร็วมากนะครับผมฟึบเปลี่ยนมาเป็นปืนเดียว เฟี้ยวอยู่ครับเฟี้ยวอยู่ ฟึบจับมา2กระบอก ตัวนี้นะครับผมจะไม่มีชุดแต่ง scope ให้นะครับผมก็คือเป็นปืนชาร์จระยะกลางนั่นเองนะครับจะสามารถใส่ตัวปลายได้นะครับใส่ magazine ใส่พันท้ายปืนได้นะครับเพื่อเพิ่มความนิ่งของปืนนั่นเองมาทุกคนพูดไปมันเสียเวลาครับผมเดี๋ยวเราไปรีวิวกันต่อในเกมดีกว่านะว่าปืนนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเราไปยิงคนเนี่ย damage จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่แล้วก็มันจะสนุกสักแค่ไหนนะครับผม ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ เขาลงไหนเขาลงนี่เปล่าเฮ้ยเขาลงมิวเขาลงที่เขาเรียกว่าอะไรนะลงสีนะฮะมาคนส่วนมากลงสีกันเดี๋ยวเจอผมบอกเลยว่าผมเนี่ยเป็นอดีตตำนานลงสีนะครับผมตำนานขนาดไหนละเอียดจนยับอะ นานไม่นานไม่รู้อ่ะก็ตำจนละเอียดอะครับหา victor ก่อนครับทุกคนสำหรับวันนี้เราจะมาเล่น victor อุ้ยปืนแล้วเนี่ยอาร์กอ ยังไงครับอุ้ยนี่ไง victor นี่ไงจับเป็นปืนคู่ครับ นี่ไงโดนไปเลยหนึ่ง kill แรกมาแล้ว รู้สึกว่าจะมีหนึ่งตัวครับเขาเห็นเราแล้วไงครับผมสนใจละครับมาดิครับเฮ้ยเอ้าชิบหายกดผิดเขาอยู่ข้างล่างฮะ เอ้า ก็มาดิครับก็มาดิครับโอ้โห แรงมากครับบอกเลยระยะกลางเนี่ย Victor กินขาดครับตอนนี้รู้สึกว่าคนจะเล่นปืนนี้ค่อนข้างเยอะนะฮะ เฮ้ย นี่ไงโดนไปดิ3 kill ฮะ เฮ้ยผมว่าเฟี้ยวอยู่นะคือในรูปแบบของปืนมันเนี่ยค่อนข้างเฟี้ยวแล้วดูท่าวิ่งของเขาครับอย่างกันนารูโตะฮะ ท่าวิ่งของเขานี่เฟี้ยวจริงๆครับผมแล้วก็ทางด้านของ damage ปืนเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับเอาจริงๆเนี่ย MP5 หรือว่าตัว MP40 เนี่ยอาจจะทำได้ดีกว่าเพราะว่าลั่นเร็วกว่าแล้วก็อาจจะมีพวกเรื่อง skin ปืนเข้ามาเกี่ยวข้องนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าปืนนี้อนาคตเนี่ยอาจจะมี skin ปืนตามมาก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนการลั่นกระสุนอะไรใหม่ด้วยนะครับต้องบอกว่าอนาคตเนี่ยไม่แน่นอนนะปืนนี้อาจจะเป็นอีกปืนหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากๆก็ได้นะครับเพราะว่าปืนมันเท่มากทุกคนดูดินี่หรือว่าใช้เป็นแบบปืนเดียวก็ได้นะครับ เฟี้ยวแต่ว่าจับคู่เท่กว่า ไงจับคู่เท่กว่านะเวลาวิ่งแบบเท่ดีครับปุ๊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 บไปเดี๋ยวอัพของกันดีกว่าคลิปนี้เสียงพี่หมูอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับพอดีว่าพี่หมูไม่สบายนะครับก็ช่วงนี้ test clan บ่อยแล้วก็สร้างห้องเนี่ยเวลาผมสร้างห้องผมจะพากด้วยนะครับแล้วก็มันอาจจะใช้เสียงเยอะนะครับก็เลยเสียงเนี่ยอาจจะแปลกๆหน่อยสำหรับคลิปนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับไปครับได้มา3 kill แล้วตอนนี้เดี๋ยวเราขับรถหากันดีกว่าเราลองไป peek ดูดีกว่าคนน้อยมากครับเกมนี้มีคนแค่21คนนะครับสำหรับโหมดนี้นะใครอยากให้ผมรีวิวสำหรับตัวแผนที่นี้นะครับก็ ลงมาใส่แหละครับผมมาดิก็มาดิครับ ก็มาดิครับผมบอกเลยว่าไม่ได้ธรรมดานะครับใครหมูไม่หมูไม่รู้แต่ผมอะหมูแน่นอนนะครับอะไรของกูเนี่ยเราลองแบบถือเป็นปืนเดียวดูไหมเราลองยิงแบบปืนเดียวดูครับเฮ้ยรถผมเฮ้ยรถผมเขามารถผมมะเนี่ยอะไรของเขาวะเขาไปไหนอะ ทุกคนครับเขาหนีผมไปแล้วเขาหนีผมไปแล้ว โอ้ยเสียงก็ไม่มีไอ้บ้าเอ้ยสงสัยผมจะต้องหารถสปอร์ตแล้วตามล่าเขาซะหน่อยแล้วล่ะเขาอาจจะฟาร์มอยู่ข้างล่างก็ได้นะอุ้ย map สวยมากครับใครอยากให้ผมรีวิวแผนที่นี้เนี่ยครับคอมเมนต์ไว้เยอะเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวพี่จะมารีวิวสำหรับตัวแผนที่ใหม่ให้นะครับต้องบอกเลยว่าสวยสวยจริงนะครับผมแล้วก็มีนี่ด้วยเขาเรียกว่าซากุระนะครับรักน้ำรักปลารักหมูบ้างนะ ไม่เกี่ยวนะฮะ ไม่เกี่ยว เฮ้ยนั่นไงรถสปอร์ตไปดีครับ ไปฮะ ตามล่าตามล่าตามล่าตอนนี้เหลืออีกประมาณ9คนสุดท้ายนะครับโอ้โหต้องบอกเลยเมื่อกี้เนี่ยเสียดายมากเขาขับรถหนีผมอะเกมนี้ผมขอแบบเอาคิวยังไงได้มันเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้อะผมพูดจริงๆเพราะว่าผมยังยิงไม่สะใจเลยครับสำหรับตัว Victor ฮะเดี๋ยวรอบนี้เราจะลองยิงแบบปืนเดี่ยวบ้างนะครับผมก็คือใช้กระบอกเดียวนะ เฮ้ยเจอแล้วเอ้าไม่ใช่นะตุ๊กตุน ตุ๊กตุนครับถ้ามีตัวนี้วางก็ต้องมีคนครับทุกคนเชื่อผมดิ มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว เอาว่ะเขาไม่หยุดครับเขาไม่หยุดว่ะเขาไม่หยุดว่ะต้องเกิดการไล่ล่าครับอย่างเงี้ย แมนเขาไปไหนอ่ะ เอ้า เฮ้ยเอาว่ะ ปืนเดี่ยวครับปืนเดี่ยวปืนเดี่ยวก็เฟี้ยวดิเอามาดิครับอุ้ยขบวน อุ้ยเบามาก นัดละ6โอ้โหนัดละ6เองเหรอ เบาไปไหนเนี่ยไปครับผมอุ้ย มาครับนัดละ7ครับ นัดละ16ครับ นัดละ9ครับ ปัญญาก่อนโอ้โหเล่นได้ช้ามากครับ ไม่ชินมือ
Bruh.
ไอ้เป็นไงล่ะเจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะต้องบอกว่าคนในเซิร์ฟนี้นะครับก็น่าจะเป็นคนต่างประเทศเนาะฝีมือเขาอาจจะแบบว่ากลางๆนะครับผมไม่ได้ถือว่าแบบจะพลิ้วไหวดังสายน้ำนะครับโอ้โหท่าวิ่งผมชอบท่าวิ่งมากเลยอะ นี่ไงอุ้ยมีเคียวด้วยว้าวอุ้ยมีเคียวด้วยทุกคน มีเคียวด้วยครับต้องบอกเลยครับว่าใครอยากให้ผมรีวิวเคียวกับแผนที่ใหม่นะครับคอมเมนต์ไว้เยอะๆครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำให้แน่นอนฮะอุ้ยมีเคียวด้วยวู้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  เฮ้7 kill ครับเกมนี้เฮ้ยเกมนี้พอแล้ว7 kill เหลือแต่เอาที่1ให้ได้นะเฟี้ยวฟ้าฟุดเฟิร์ดเฟี้ยวฟ้าฟุดเฟิร์ดเหลืออีก2ตัวครับทุกคนเดี๋ยวผมขับรถหาต่อดีกว่าไม่งั้นไม่เจอแน่วันนี้ เฮ้ยเจอแล้วมาดิมาดิมาดินี่ไง นี่ไง นี่ไงรถระเบิดไป นี่ไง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  โอ้8 kill มันมากฮะมันมากบอกเลยปืนแบบอย่างมันทุกคนดูฟังเสียงนะ คือปืนน่ะมีทั้งหมดนะครับผม75นัดครับก็คือปืนหลักเราสามารถใส่ magazine ได้นะครับเห็นไหมเราสามารถใส่ magazine ได้ถ้าสมมติว่าใส่แม็ก3ทั้งคู่เนี่ยรวม2ปืนเนี่ยเวลาเรายิงเนี่ยเราจะยิงออกไปทั้งหมด80นัดครับทุกคน เราจะยิงทั้งหมด80นัดเลยนะถ้าสมมติว่าเรายิงพร้อมกันนะครับผม2กระบอกเนี่ยระยะกลางเนี่ยผมมองเลยว่ายังไงก็แตกครับโกงมากฮะเป็นปืนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะโกงมากๆนะครับผม เหลือตัวสุดท้ายเอาตัวสุดท้ายเร็วต้องแชมป์แล้วล่ะไปไหนวะ อ้าวเจอแล้ว เจอแล้วครับเจอแล้วครับเจอแล้วครับไปเร็วไปเร็วไปเร็วตัวสุดท้ายครับทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีการวางกับดักระเบิดด้วยน่ารักเกิน นี่ อุ้ย ยื้อไปไหน <laughs> ว้าว ชนะเหรอ สวยครับผมมาก็จบไปเรียบร้อยนะครับผมสำหรับการรีวิวนะครับผมทางด้านของปืนใหม่นะครับผมอย่างตัว Victor Kiss-V นั่นเองนะครับผมก็ใครที่ชอบนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ไปเยอะๆนะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมรีวิวตัว map ใหม่นะครับผมของเกม Free Fire สำหรับแผนที่เกาะสวรรค์นั่นเองนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บ rank แบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage Boxskin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู